เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรองเท้า สงสัยจบทริปหน้าต้องจัดรองเท้าบูทมอเตอร์ไซค์แล้วครับ นี่ขนาดใส่รองเท้าแบบว่าผ้าใบหนาๆแล้วนะ ยังเป็นสภาพแบบนี้เลยครับ โบเลยขนาดรองเท้าโบไปขนาดนี้ <laughs> แล้วเนื้อหนังมังสาของลุงแหวงตรงนี้จะขนาดไหน ก็ส่วนความเสียหายของมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ ตัวนี้ช่วยไว้ได้นิดหน่อย ตัวนี้ครับกันล้มตัวนี้ ก็ดูสภาพครับถลายรถมอเตอร์ไซค์ถลายไปหลายสิบเมตรเหมือนกัน ใส่ตัวนี้ตัวประกับ